ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะ จัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2568 กำหนดจัดแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมในระบบ Projection Mapping ภายใต้ชื่อ 119 ปีตราดรำลึก เกริกเกียรติดวงใจไทยเกรียงไกรดวงใจพ่อ นายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ได้ประชุมคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เพื่อที่เตรียมความพร้อมในการจัดงานวันตราดรำลึกครบรอบ 119 ปีในปี 2568 โดยงานวันตราดรำลึกนั้นจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม 2568 ที่สนามหลวงเฉลิมพระเกียรติหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เพื่อร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงทำการเมืองระหว่างประเทศจนฝรั่งเศสยอมคืนเมืองตราดให้แก่สยามประเทศเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2449 โดยไฮไลท์ของงานในปีนี้นะคะก็คือการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมในรูปแบบ Projection Mapping ภายใต้ชื่อ 119 ปีตราดรำลึก เกริกเกียรติดวงใจไทย เกรียงไกรดวงใจพ่อ โดยมีนักแสดงกว่า 210 คน แสดงใน 8 องค์ ได้แก่ วีรชนคนกล้า เกียรติยศศักดิ์ศรี ยุวกษัตริย์ขัตติยะ ตราดทั้งสิ้น เถลิงลมธงช้าง เสด็จพ่อร5 ทอสายแสงพระเมตตา และเกริกเกียรติดวงใจไทย ซึ่งจะจัดแสดงในวันที่ 23 ถึง 25 มีนาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ